เรื่องย่อละคร เรือนร้อยรัก พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยยี่สิบเจ็ด ย่านคลองวัดเชิงเลน หลวงเดช ข้าราชการแผ่นดินตำแหน่งยกระบัด แต่งงานกับคุณวาดมานานห้าปี แต่ยังไม่มีทายาทไว้สืบสกุล จนได้ไปเจอกับสินแสตั้ง ผู้เลื่องชื่อเรื่องการรักษาโรค สินแสให้หลวงเดชและคุณวาดกินยาบำรุง แต่เฮงลูกศิษย์ของสินแส กลับให้เจิมบ่าวคนสนิทของวาด เอายาปลุกกำหนัดกิ่งเหมยในกองไฟ ใส่เพิ่มเข้าไปในยาบำรุง เมื่อคุณวาดได้กินยาปลุกกำหนัดไป ก็รู้สึกกระหายในรสสวาท รอหลวงเดชมาสนอง แต่หลวงเดชต้องไปราชการด่วน ด้านเฟือง บ่าวในเรือนที่อยากได้ในมั่น บ่าวชายเป็นผัวมานาน แอบได้ยินเจิมคุยกับวาดเรื่องยาปลุกกำหนัด ก็รู้ว่ามียาดีอยู่ในห้องหลวงเดช จึงแอบไปขโมยยามาให้ในมั่นกิน ทั้งคุณวาดและในมั่นที่ร้อนสวาทจากฤทธิ์ยา บังเอิญมาเจอกัน ยิ่งได้อยู่ใกล้ๆกัน ทั้งคู่ก็ยิ่งรู้สึกรันจวนใจ แม้จะพยายามหักห้ามใจแต่ก็ต้านทานไม่ไหว จนคุณวาดและในมั่นตกเป็นของกันและกัน เฟืองที่รู้เรื่องเข้าก็ได้โอกาสต่อรองเรียกอัดจากคุณวาด เพราะหวังจะให้กำไลลูกสาวที่เพิ่งเกิดมาอยู่อย่างสุขสบาย เจิมรู้สันดานเฟืองดี เลยอาสาคุณวาดไปฆ่าปิดปาก แต่แผนการไม่เป็นไปตามที่คาด คุณวาดพลั้งมือฆ่าในมั่นตาย คุณหญิงประดับแม่ของหลวงเดชเข้ามาเห็นเหตุการณ์พอดี เฟืองรีบบอกว่าคุณวาดเป็นชู้กับมั่น เจิมจึงออกโรงปกป้องคุณวาดทันที โดยโกหกว่าเฟืองและมั่นรวมหัวกันดักปล้นคุณวาด และที่มั่นตายเป็นเพราะคุณวาดป้องกันตัว แม้เหตุการณ์นี้หลวงเดชจะไม่ได้ติดใจ แต่คุณหญิงประดับกลับไม่เชื่อ จึงให้คนไปตามเฟืองมาสอบสวน ขณะเดียวกันเจิมก็ตามไปฆ่าปิดปากเฟือง แต่ด้วยความสงสาร เจิมจึงเก็บกำไลลูกของเฟืองมาเลี้ยง และตั้งชื่อให้ใหม่ว่าเดือน โดยหารู้ไม่ว่า จริงๆแล้วเฟืองยังไม่ตาย เมื่อเฟืองฟื้นขึ้นมาและไม่พบลูก จึงเข้าใจว่าลูกสาวถูกเจิมฆ่าตาย เฟืองเศร้าเสียใจแทบเป็นบ้า เล่ร่อนไปขโมยลูกชาวบ้าน และตั้งชื่อว่ากำไล ด้านคุณวาดก็ได้กำเนิดบุตรชายให้หลวงเดช ก็ตั้งชื่อว่าเรือง โดยหลวงเดชไม่รู้เลยว่า เรืองไม่ใช่ลูกของตน แต่เป็นลูกของมั่น เฟืองที่ระหกระเหเล่ร่อน ได้รับการช่วยเหลือจากสินแสตั้ง เฟืองเรียนรู้วิชาปรุงยาจากสินแส และพร่ำสอนกำไลเรื่องพลิกแพลงวิชาเป็นยาพิษ เพราะหมายมั่นจะส่งกำไลเข้าไปทำลายชีวิตของขุนวาดและหลวงเดช แล้ววันที่รอคอยก็มาถึง เมื่อคุณหญิงประดับไม่สบาย เฟืองจึงส่งกำไลเข้าไปรักษาในฐานะหมอประจำตัว คุณวาดรู้สึกไม่ถูกชะตากับกำไลตั้งแต่แรกเห็น แต่เรืองกลับหลงรักกำไล ทำให้เดือนที่แอบรักเรืองอยู่เสียใจ แต่ก็ยังคงเป็นห่วงและคอยติดตามเรืองไปทุกที่ จนได้รู้ความจริงว่ากำไลไม่ใช่คนดี ไม่นานเฟืองก็รู้ว่าเดือนคอยจับตาดูกำไลอย่างใกล้ชิด จึงสั่งให้กำไลไปกำจัดเดือน โดยหารู้ไม่ว่า เดือนก็คือลูกแท้ๆของตนนั่นเอง ด้านคุณวาดก็ได้รู้ความจริงเช่นกันว่า เฟืองยังไม่ตาย เธอจึงต้องหาทางกำจัดเฟืองอีกครั้ง เพราะกลัวว่าความลับเรื่องชาติกำเนิดของเรือง ลูกชายของเธอจะถูกเปิดเผย ความลับที่กำลังจะถูกเปิดเผย จะปลดเปลื้องความแค้นที่สั่งสมมาเป็นเวลา สิบแปด ปีได้หรือไม่ ติดตามตอนจบได้ในละคร เรือนร้อยรักทางช่องวันค่ะ